อันนี้ไม่ทราบว่านางอะไรนะคะ ข้างบนเป็นมนุษย์ ข้างล่างนี่เป็นปลา นี่ค่ะ วัดดอนภู่ของ หลวงปู่บุญกองสันติกโรนะคะ อันนี้น่าจะเป็นยักษ์วัดแจ้งมาอยู่ที่นี่ค่ะ นี่ค่ะ น่าจะเป็นยักษ์วัดแจ้งมาอยู่ที่นี่ แล้วก็ทางนี้ก็จะมีนกอะไรไม่ทราบ นกอะไรนะนี่ ก็ไม่ทราบเหมือนกัน กลัวลื่นด้วยค่ะ กลัวลื่นด้วยนะคะ มาฝั่งทางนี้ก็กลัวลื่นจังเลย นี่ค่ะ นกอะไรไม่ทราบเหมือนกัน เนี่ยใครทราบก็แจ้งเข้ามานะคะ ว่าเป็นนกอะไร นี่ค่ะ ก็จะอยู่บริเวณนี้ จะอยู่บริเวณนี้ ไอ้ที่อยู่บริเวณ ใครคือที่วัดดอนภู่โดยหลวงปู่บุญกองสันติกโรเนี่ยนะคะ ก็จังหวัดอุดรธานีค่ะแม่ผอ.เป็นคนจังหวัดสกลนครก็เลยยังไม่ได้ดูว่าตำบลอะไรอำเภอ น่าจะอำเภอเมืองเพราะใกล้ๆนะคะ แต่ตำบลนั้นไม่ทราบ ยังไม่ได้เซิร์ชข้อมูลดู ใครที่อยากมาก็คือใครนับถืออะไร แล้วจะให้ส่งเสริมตัวเองด้านไหน ก็มาขอพรกันดูนะคะ มาขอพรกันดู สิงห์ตัวนี้ก็ใหญ่ค่ะ สิงห์ตัวนี้ก็ใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เล็บนี่แหลมคมเลยทีเดียว นี่ค่ะ ก็มีคนเอา น่าจะเป็นหัวอาหารมาไว้ให้ด้วยนะคะ ก็ใครอยากบูชาอะไรก็ว่ากัน ว่ากัน ยังมีเยอะ ยังมีอีกเยอะค่ะ ยังมีอีกเยอะนะคะ แต่ว่าน่าจะเดินไม่ทั่วถึง มีหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ แต่สิ่งที่น่าเรียนรู้ก็คือ ถ้าป่าเยอะเนี่ย หอยทากก็เยอะเหมือนกัน มาดูหอยทากเต็มไปหมดเลย ใต้ท้องสิงห์เนี่ยนะคะ เต็มไปหมดเลยทีเดียว สิ่งที่ได้เพิ่มเติมจากสายมูนะคะ เราออกไปทางนี้ เราออกไปทางนี้หน่อยนะนี่มีทางเดินเล็กๆด้วยนี่เห็นไหม เราไปหาพระนอนนี่ อันนี้นี่ที่ล้อมอยู่เนี่ยเป็นอะไร เจ้าแม่กวนอิมเหรอน้อย โอ๊ย น่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ แต่พื้นเขียวมากเลย คงนี่คือวัดป่าดอนภู่ หลวงปู่บุญกองที่ศรัทธาหลวงปู่บุญกองมากๆก็มาปั้นไว้ ให้คนมาชมกัน ให้คนมากราบพระพุทธรูปขอพร แล้วก็ ที่เป็นสายมู ที่เป็นสายมูก็จะเยอะหน่อยค่ะ คุณอยากกราบอะไรทั้งจีนทั้งไทยทั้ง สิงสาราสัตว์ที่คุณเคารพนับถือน้อยน่าจะไปไม่ได้อะแม่ว่า ไม่ได้ น่าจะเละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะหน้าฝนนะ หรือเราจะไปทางนั้นได้ไหมน้อยทางนั้น ลัดไปเดี๋ยวดูไปดูอ้อมไปทางนู้นก่อน อ้อมไปทางนู้นก่อน